ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียนของเรา วันนี้ผมจะมาลอยกระทงที่โรงเรียนกันนะครับทุกคน จะเป็นไงครับมาลองดูกันครับ ตอนนี้พวกเราก็ กำลังจะไปกินข้าวกันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมเองก็ทำกระทงเสร็จแล้วนะครับนี่กระทงผมนะครับทุกคน เนี่ยกระทงผม ผมทำเองเลยนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆก็เอาไป ปล่อยลงน้ำได้เลย เขาชื่อครูอะไรวะ เชี่ย อ่าเชี่ยเหรอ โอเค โอเค
โตครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่ที่ โรงเรียนทานตะวันนะ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทง ใช่ไหม
ผมจะบอกได้ฟังไอ้คำว่าบัมคอ
ไหน นี่นี่
ไอ้คำว่าไอ้คำว่าบัมคอเนี่ยมันโกหกไม่มีนะครับไม่มี
ไม่มีจริงๆนะ
ไม่มี ช่องพี่จริงๆชื่ออะไร
พาซอสมุสซิ
ฮะ
พาซอสฟังนะรอบเดียว พาซอสมุดพุซี่
ใช่บอกว่าวะ
เฮ้ยฝากช่องนี้ได้ไหมอ่ะ ขอฝากช่องได้ปะ ฝากช่องไหม สาคอนไซต์ เออฝากสาคอนไซต์ด้วย
ฝากสาคอนไซต์ด้วย
โอเคปะ
ช่องดัง
สาคอนไซต์
เทียนก่อ
แล้ววันนี้ผมกำลังจะไปเอากระทงไปลอยแล้วนะครับทุกคนนี่ โชว์กระทงไงหน่อยดิ
อ่า
นี่กระทงของของไอดิวนะครับ แล้วก็นี่
นี่ของผมเอง
เออ ส่วนนี้ของผมอย่างที่เห็นเมื่อกี้นั่นแหละ
感谢陈校长，我很荣幸能主持今天的水灯节活动。参加今天的活动，我们在下一学年的水灯节活动中再见。
เนี่ย มีโต๊ะวางของกินเพียบแล้วก็น้ำดื่มของกินที่ผมได้มาก็เนี่ย ข้าวต้มมัดหรือไม่ก็เอ่อ ขนมชั้นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน แล้วก็น้ำลำไยครับ แล้วก็ทุกคนเล่น ไอกิจกรรมการละเล่นเด็กไทยด้วยนะครับทุกคน ทุกคนสนุกมากครับอืม เดี๋ยวผมจะเล่นโยนเครื่องบินให้ทุกคนดูครับทุกคน ได้มาแล้ว
วันนี้เป็นลอยกระทง ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อาหารอร่อยอร่อยแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยมากๆทุกคนชอบกินแล้วชอบดื่ม
ครับ ครับ
จ้า
ครับ นี่นะครับ ดูดิ
不要拍了，人家拍了，老不想再吃。